บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก
เอ่ออัลบั้มเกือบสมบูรณ์แล้วแล้วก็คุยกับพี่ก้อว่า น่าจะมีสักเพลงหนึ่งที่ทำแบบ โมทาวไปเลยจริงๆเลยดีกว่าเพราะว่า เพลงที่เหลือมันก็จะเป็นแค่กลิ่นๆแล้วก็แบบ โบราณย้อนยุคแบบ ในยุคหกศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยแต่มันยังไม่มี ที่แบบเป็นเต็มๆแบบทั้งเพลงก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาใหม่เพลงคิดมากที่มาช่วงหลังของการทำงานแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกว่าเอ่อช่วงหลังของ part หลังของอัลบั้มนี้มี่มาเติมเพลงเร็วส่วนมากเพราะว่าช่วงแรกๆที่ทำจะมีแต่เพลงช้าเพลงแบบหม่นๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยพี่ก้อมาช่วยเติมเพลงนี้มันคิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับการที่หายไปแล้วก็กลับมาถามกันอีกทีว่าเอ้ย เราหายไปตั้งนานเธอยังเหมือนเดิมอยู่เปล่าเหมือนคนแบบพักปิดเทอมไปแล้วพอแบบเปิดเทอมมาแบบเอ้ยเรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเปล่าเราคิดถึงนะคิดถึงกันเปล่าอะไรเงี้ย
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
คือมี่ก็หายไปประมาณถ้านับจากอัลบั้มที่แล้วมันห้าปี ก็คือสองพันหกคืออัลบั้ม ล่าสุดที่มี่วางใช่ไหมคะ แล้วก็มี่ก็ทัวร์อยู่ประมาณปีกว่าๆจนปีหนึ่งจนปีสองพันเจ็ดมี่ทำกับทีโบนแล้วมี่ก็ทัวร์นั้นไปแป๊บหนึ่งระหว่างนั้นก็คือมี่เบรกไปเกือบปีอะที่จะไปพักผ่อนนะคะแล้วพอกลับมาก็มี่ก็ทำงานอยู่ประมาณสองปีแต่ว่าเสร็จๆตรงนั้นระหว่างที่มี่พักผ่อนมี่ไม่ได้เที่ยวแบบสามร้อยหกสิบห้าวันไงมันก็จะมีเที่ยวเดือนนึงกลับมาแล้วก็คิดงานบ้างมี่ก็เลยรวมๆว่ามัน ระยะเวลามันประมาณนี้ก็อยากพักอะค่ะ คือตอนนั้นมี่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามี่จะกลับมาหรือไม่กลับมามี่แค่อยากลองทำเพลงดูก่อนว่าถ้ามันไม่สำเร็จมี่ก็คงไม่ได้กลับมา แต่ว่าเพลงชุดนี้ทำให้มี่รู้สึกว่ามี่มี่พร้อมที่จะกลับมาอีกครั้งเพราะมี่ได้ความมั่นใจจาก จากงานชุดนี้ กับเวลาที่ทุ่มเทไปกับความตั้งใจแล้ว สำเร็จในคำความหมายที่มี่หมายความคือสำเร็จในความรู้สึกมี่นะว่ามี่มีเพลงที่ มี่อยากร้องและมี่รักมัน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้มี่อยากกลับมา
ของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่า เธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ตื่นเต้น ตื่นเต้น และนี่คือความรู้สึกที่ต้องการที่สุดเลยคือต้องการความรู้สึกเนี้ย ความรู้สึกอัลบั้มแรกคือความรู้สึกไม่คาดหวังกับอะไรเลย คือไม่ได้ ไม่ได้มีภาพในหัวว่าลำดับต่อไปต้องทำอะไร เพราะรู้แค่ว่าอยากร้องเพลง แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้มี่รู้ว่ามันมี มันมีงานชิ้นโตวางอยู่ข้างหน้าที่มี่จะต้องทำมันอะไรเงี้ยลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง คอนเสิร์ตใหญ่ คอนเสิร์ตอันนู้นอันนี้อะไรที่มี่ต้องคิดวางแผนไปข้างหน้า มันก็จะต่างตรงนี้คือมันเหมือนทำงานหนักขึ้น ก็แน่ละมันต้องเหนื่อยขึ้น เพราะว่าอยากให้งานมันดีที่สุดอะ มันก็ต่างแน่นอนค่ะ คอนเซ็ปต์ของมันคือ มี่หวังว่าคนฟังจะรู้สึกคุ้มค่าแล้ว รู้สึกไม่เสียดายเวลาที่จะฟังมัน หวังว่าคนฟังจะรู้สึกตรงนั้นเช่นกันถึงความปราณีตที่เราใส่ใจทุกๆเพลง ตอนนี้มี่คิดมากที่ว่ามี่จะเลือกเพลงไหนมาใช้ก่อน เพราะว่าเอาเพลงนี้มาเพลงนี้เสียดายที่มันไม่ได้ถูกเอามาเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี่ก็เสียดายดีใจอะ ดีใจมันเหมือน มันเหมือนเราเดินทนมา เดินทางไกลมา แล้วก็พอมาถึงปลายทาง มาถึงแบบ มาถึงตรงนั้นแล้วมันมีคนรอตบมือ เย้ เดินมาถึงสักที ช้าหน่อยนะ แต่อย่างน้อยก็ดีใจด้วยที่เดินมาได้ที่โหล แต่ก็ดีใจที่พอยี่เดิน มี่รู้สึกอย่างนั้นแหละ รู้สึกว่ามันช้า แต่ว่ามี่เก็บประสบการณ์จากรอบทางรอบๆระหว่างทางที่มี่เดินมาแล้วมี่อยากจะมาเล่าให้ฟังเหลือเกินว่าเฮ้ยมานั่งฟังกัน อยากจะเล่าให้ฟังนะว่าเจออะไรมาบ้าง และทั้งหมดมันมีอยู่ในอัลบั้มเนี้ย ขอบคุณนะที่ยังรอคอยแล้วก็ให้กำลังใจมี่อ่านข้อความแล้วมี่ก็ใจชื้นนะมี่รู้สึกแค่นี้มี่หายเหนื่อยแล้วกับคำพูดที่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอย นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้มี่อยากทำงานต่อ คือมี่ต้องการจะทำงานให้มันดีที่สุด แล้วพอคนเห็นคุณค่าตรงนั้นปุ๊บมี่แค่นี้มี่พอแล้ว
อยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า